EF 514นะครับล้อดำดุมแดงนะคันนี้นะครับอ่ะ280,000 บาทนะครับลูกค้าซื้อแบบเงินสดซื้อได้เลยนะครับลูกค้าซื้อแบบเงินผ่อนนะคันนี้นะครับอ่ะดาวที่0 บาทนะลูกค้าซื้อแบบเงินผ่อนแล้วไม่ดาวสักบาทนะลูกค้าต้องส่งอยู่ประมาณ 49,000 บาทนะผ่อน 49,000 บาทนะครับอ่ะอุปกรณ์ที่ได้คือดันหน้าคือผานหลังนะครับมีดันหน้ามีผานหลังนะทำการตรวจเช็คให้ครับใส่หางลากเทรลเลอร์ให้เปลี่ยนโซ่โค้งโซ่ข้างเช็ครั่วซึมให้นะครับไฟส่องผานต่อให้นะครับ ใครที่มองคันนี้อยู่นะครับ 280,000 บาทนะครับ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะล้อก็ทำเป็นดุมสีแดงนะครับ กระทะล้อสีดำให้นะครับสวยดูเข้มเลยนะครับใส่ท่อไอเสียให้นะครับเพื่อความสวยงามนะ ใครสนใจคันนี้นะครับเครื่องดีเกียร์ดีทุกอย่างปกติมีดันหน้ามีผานหลังขายในราคา 280,000 บาทดาวเริ่มต้นที่0 บาทนะครับถ้าดาว0 บาทผ่อนอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับแล้วก็มีงวดย่อยอีกเดือนละ 2,000 นะใครสนใจโทรหาเซลอ้วนได้เลย EF 514ฟรีดาวผ่อนแค่ 40,000 กว่าบาทเองนะครับหรือไม่อยากได้สวยกว่านี้นี่ไงครับก็มีคันที่ดอกยางเต็มๆดอกยางลึกๆนะ ผ่อนที่0 บาทเหมือนกันแต่ข้างว่าก็จะแพงขึ้นนะครับ หรือไม่นะครับเลือกกลุ่ม YM นะครับ YM ดาวที่0 บาทเหมือนกันนะครับแต่บางท่านอยากได้ส่วนลดเพิ่มเติมนะครับจะมีส่วนลดเพิ่มเติมสูงสุดถึง 60,000 บาทนะ โทษที 50,000 บาท ส่วนลดเพิ่มเติมก็จะมีตั้งแต่ 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 นะสูงสุดที่ 50,000 บาทนะครับ คุยให้ FC ให้ลูกค้าได้ฟังกันนะครับส่วนลดแต่ละคันไม่เหมือนกันบางคันอาจจะลดไม่ได้บางคันอาจจะได้ลดสูงสุดถึง 50,000 บาทนะครับ บางท่านก็เอาส่วนลดที่ได้เอาไปซื้อลอตเตอรี่เอาไปเติมน้ำมันเอาไป เขาเรียกว่าดูแลรักษารถนะครับเราก็ เข้ามาเลือกเอานะครับ094 706 4430นะครับ094 706 4430นะครับ แทรกเตอร์มือ2ที่เยอะที่สุดในจังหวัดเลยมีโซลิดด้วยนี่เขาเรียกว่าโซลิดนะยันมาโซลิดมี50แรง มี75แรงนะครับคันใหญ่ๆเป้งๆปลูกอ้อยก็ต้อง75แรงนะครับสนใจก็ฟรีดาวน์ได้เหมือนกันนะครับโทรหาเซเว่นได้เลยนะครับโทรหาเซเว่นได้เลยนะครับยินดีรับสายนะครับอยากขายที่สุดเลย <laughs> แค่นี้นะครับขอบคุณครับ